มินตี้อยากไปบ้านสิงห์ธรรม มีเบนซ์ไอเอิร์ธ มินตี้ทำแบบนี้แล้วหน้าตาจะเหมือนกับโมย่าเปียสคิ้วโค้งคอนอกคอต่อไม่มีลายยิ้มเปียสให้อยู่นี่ ลุงหมีหน้าเวฟเปียบ ลุงหมีเสียงพาราฮูซาลี ลุงหมีเสียงพาราฮูซาลี ลุงหมีเสียงพาราฮูซาลี
นั่งตรงนี้ไหมหรือว่าจะนั่งตรงนี้ นั่งตรงไหนเดี๋ยวรอขึ้นไป